สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่กำลังดูคลิปคลิปนี้อยู่นะครับผมกับผมนะครับ Channel IT BANBAN TV นะครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับผม Windows License นะครับผมว่ามีอยู่กี่แบบต้องเลือกซื้อยังไงให้คุ้มค่าในการใช้งานนะครับ วันนี้ผมได้จัดทำสไลด์ PowerPoint นะครับผมเพื่อที่จะง่ายในการทำความเข้าใจนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของ Microsoft Windows สิบ License นะครับผมก็จะมีหลักๆนะครับผมประเภทก็จะมีอยู่สาม สามประเภทหลักนะครับก็คือแบบ FPP OEM นะครับแล้วก็ Volume License นะครับในส่วนของ FPP นะครับก็ย่อมาจากตัว Full Package Product นะครับผมเป็น License ที่สามารถย้ายเครื่องได้นะครับผม อธิบายในสถานการณ์แบบเหตุการณ์ที่แบบเราซื้อเครื่องมาหนึ่งเครื่องนะครับผมแล้วเครื่องนั้นเราไม่ทำการเปิดใช้งาน หรือว่าให้คนอื่นไปใช้งานต่อหรือว่าเครื่องเสียหายไปนะครับผมเราสามารถที่จะย้าย license ในเครื่องเก่าในเครื่องก่อนหน้านี้นะครับมา ใช้งานในเครื่องใหม่ที่เราทำการซื้อมานะครับอันนี้เป็นข้อดีของ FPP License นะฮะย้ายเครื่องได้ตามจำนวน license ที่เราซื้อมานะครับในส่วนที่สองจะเป็น license ที่เป็น OEM นะครับ OEM ย่อมาจาก Original Equipment Manufacturer นะครับเป็น license ที่ ค่อนข้างมีข้อจำกัดนะครับเนื่องจากว่าเป็น license ที่ฝังมากับเมนบอร์ดนะครับผม ก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะย้ายเครื่องได้นะครับผมไม่สามารถที่จะย้าย license ข้ามเครื่องได้นะครับผมในกรณีที่เราซื้อคอมที่เป็นคอมคอมแบรนด์เนมคอมแบรนด์ที่ซื้อจากห้างร้าน ไอ ที ต่างๆนะฮะที่มีการขาย Windows License มาด้วยนะครับผมในกรณีที่เครื่องพังไปเมนบอร์ดพังไม่สามารถที่จะเปิดเครื่องขึ้นมาได้อันนี้จะทำให้เราเสีย license ไปเลยนะครับผมอันนี้เป็นข้อเสีย อันที่สามจะเป็น license แบบ Volume License นะครับผม license ประเภทนี้นะครับผมเหมาะกับองค์กรใหญ่ๆนะครับผม จะเป็น license ประเภทแบบซื้อแบบหลายๆ license แล้วได้ในราคาที่ถูกนะครับผม โอเคถัดมา ก็จะเป็น หลังจากที่ เราได้ทำการเลือกซื้อเราจะได้อะไรบ้างนะฮะใน license ประเภทต่างๆนะครับผม license แรกก็เป็น license แบบ FPP License นะฮะก็จะเป็นแบบเป็นกล่องมา ข้างในกล่องก็จะเป็น Flash Drive แล้วหรือว่าจะเป็น ซี ดี แล้วก็จะได้เหมือนเป็น key ของตัวแบบ FPP License ติดมาให้ด้วยนะครับผมซึ่ง key ประเภทนี้จะต้องเก็บเป็นความลับนะฮะห้ามให้ใครเห็น เพราะว่าเขาสามารถที่จะเอา key เนี้ยไป activate ใช้งานต่อได้นะฮะแล้วจะทำให้เราใช้งานปัจจุบันนะฮะจะใช้งานไม่ได้นะฮะ โอเค ในส่วนที่ สอง ก็จะเป็นแบบ OEM License นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าเป็น license ที่ติดมากับ ค่าของโรงงานนะฮะ ส่วนมากก็จะติดเอาไว้ติดกับ ซี พี ยู ก็จะเป็นสติกเกอร์ติดให้เห็นนะครับ ก็ ถัดมาก็จะเป็น Volume License Volume License ก็จะเป็น license ที่ใช้กับระดับองค์กรที่เป็น Enterprise หรือว่าเป็นแบบองค์กรที่มีคอมพิวเตอร์เยอะๆนะครับผมสามารถที่จะ เอา license ประเภทนี้ไปใช้งานได้นะครับ ถามว่า ในส่วนของเราเองบ้านๆนะฮะเราจะทำการเลือก license แบบไหนดีในการนำไปใช้งาน ในส่วนของเราทำงาน ก็จะอาจจะเลือกใช้เป็นแบบ Windows สิบ Pro หรือถ้าในส่วนของเราใช้ใช้งานตามบ้าน Home Use ต่างๆ ก็ แนะนำให้เลือกใช้เป็น Windows สิบ Home ก็เพียงพอแล้วนะครับผม แต่ถ้าหากถามว่าเลือกเป็น Windows สิบ Pro เนี่ยเราจะได้ฟีเจอร์ หลักๆ คือ หนึ่ง สามารถ join domain ก็คือเป็นการ join domain เข้าไปใช้ทรัพยากรต่างๆ ที่อยู่ในองค์กรได้ สอง จะได้ในส่วนของฟีเจอร์ของ Windows ก็คือ BitLocker BitLocker ก็คือเป็นฟีเจอร์ในการเข้ารหัสไฟล์นะฮะในการเข้ารหัสไฟล์ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนที่จะคนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับการใช้ข้อมูลในคอมของเรา มาเปิดดูมาเปิดอ่านคอมพิวเตอร์ ข้อมูลในในในคอมของเราได้นะครับผมนี่เป็นข้อดี นะครับผมส่วนถามว่าถ้าใช้ตามบ้าน Home Use ก็เลือกเป็น Windows สิบ Home ก็เพียงพอแล้วนะครับผมในในส่วนของ License ล่ะนะครับผมผมแนะนำให้เป็น FPP นะครับผมเนื่องจากว่ามันย้ายเครื่องได้นะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมโอเคผมขอสรุปแบบสั้นๆ อีกอีกรอบนะครับผม license หลักๆจะมีอยู่ สาม ประเภท หนึ่ง OEM ย้ายเครื่องไม่ได้นะครับผม สอง FPP ย้ายเครื่องได้ตามจำนวน license ที่ซื้อมา สาม Volume License ก็คือเป็น license ที่ใช้ระดับองค์กรใหญ่ๆนะครับผมซื้อเยอะแต่จะได้ในราคาที่ถูกโอเคหวังว่าวันนี้คงอาจจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ ในการที่จะไปเลือกซื้อ Windows นะฮะแล้วก็เลือกซื้อในส่วนของ license นะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกันแล้วกันนะครับผมในส่วนของ Channel IT บ้านบ้าน ทีวีของเรานะครับผมในวันนี้ก็สวัสดีครับ
Let it go, take my body go. Take our bodies higher and higher.